สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มูลนิธิต่อต้านการทุจริต สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รวมจัดทำโครงการหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมในการปลูกฝังค่านิยม คุณธรรมและจริยธรรมให้กับคนในชาติ โดยเฉพาะเยาวชนให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ รวมทั้งให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างต่อเนื่อง สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประกอบด้วย ห้า สถานศึกษา ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี วิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน และวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ โดยคณะผู้บริหารสถานศึกษาได้เห็นความสำคัญและมีมติร่วมกันในการสนับสนุนและขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดในสถานศึกษา โดยให้วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเป็นศูนย์ดำเนินงานและประสานงานในการขับเคลื่อน ด้วยความร่วมมือจากคณะกรรมการทุกฝ่ายในสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงเกิดการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยลำดับการดำเนินกิจกรรมและขับเคลื่อนมีดังนี้ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ส่งครูผู้กำกับลูกเสือแกนนำเข้ารับการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงแรมภูเขางามรีสอร์ท อำเภอเมืองนครนายก โดยมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน สี่ ราย จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนกิจกรรมโครงการลูกเสือวิสามัญ ตามหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดในสถานศึกษา ให้กับครูผู้กำกับทั้ง ห้า สถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ราย จัดการฝึกอบรมแกนนำลูกเสือวิสามัญ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดอาชีวศึกษา จำนวน สอง รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือศรีเจริญแคมป์ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวนผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น แปดสิบหก ราย รุ่นที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล จำนวนผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด ราย ทั้ง ห้า สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด ตามแผนงานการพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษาให้กับลูกเสือวิสามัญระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง มีความร่วมมือในการดำเนินการและประสานงานกัน โดยมีคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือคอยเสริมแรงให้กำลังใจและนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย อาจารย์เยาวมานจ้อยจุลี อาจารย์สมสุขสว่างคำ อาจารย์สมเกียรติฮะวังจู อาจารย์เสน่ห์ภูสว่าง อาจารย์ประสานสารวงศ์ และอาจารย์อนงลักษณ์สว่างคำ และวันนี้สถานศึกษาสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สามารถจัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริต ผ่านหลักสูตรลูกเสือช่อสะอาดของสถานศึกษา เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้รับธงลูกเสือช่อสะอาด ประดับเป็นเกียรติแก่กองลูกเสือของสถานศึกษาพร้อมกันทั้ง ห้า สถานศึกษา ได้รับป้ายข้อความประชาสัมพันธ์ เป็นสถานศึกษาร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต และสมาชิกลูกเสือเนตรนารีวิสามัญผ่านการประเมินได้รับแบตประกาศเกียรติคุณ ประดับเครื่องแบบลูกเสือทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารีวิสามัญอาชีวศึกษา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะร่วมกันสืบสานปณิธาน ร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ปลูกฝังค่านิยม คุณธรรม และจริยธรรม ให้กับนักเรียนนักศึกษา ให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์สืบไป